ตอนเช้าเนี่ยนะตี 5นี่ก็ตื่นเลย ตื่นไปนมัสการก่อน นมัสการเสร็จก็มาเคารพธงชาติ เคารพธงชาติเสร็จ ก็เอ็กซ์ไซส์เหมือนกับเอ็กซ์ไซส์เสร็จมาทาความสะอาดทาความสะอาดเสร็จก็กี่ข้อเสร็จก็ไปโรงเรียนเลยแต่งตัวไปโรงเรียนเลย
โรงเรียนบ้านตะโกล่างเป็นอีกหนึ่งโรงเรียนที่พร้อมเปิดโอกาสให้กับเด็กบ้านบีเล่เฮาส์ได้ศึกษาตามหลักสูตรของระเบียบการศึกษา เป็นการต่อยอดและความตั้งใจของบีเล่และเด็กของบ้านบีเล่เฮาส์
นักเรียนที่มาเรียนกับโรงเรียนบ้านตะโกล่างที่มาจากบีเล่เฮาส์เนี่ยของอาจารย์บีเล่เนี่ยประมาณ 40 คนครับ มีตั้งแต่ระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ 1 จนถึงชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 3 ครับ ส่วนใหญ่เป็นกลุ่มเด็กด้อยโอกาสอย่างเช่น เป็นนักเรียนที่กำพร้าขาดพ่อแม่หรือขาดผู้ปกครอง หรือไม่ก็พ่อแม่ผู้ปกครองเนี่ยเอามาทิ้งไว้ให้กับญาติ หรือไม่ก็เด็กที่ ขาดทุนทรัพย์ หรือว่าขาดปัจจัยในการที่จะศึกษาต่อ ส่วนหนึ่งที่ได้สัมผัสแล้วก็ได้รู้จักได้พูดคุยกับ อาจารย์บีเล่ซึ่งอาจารย์บีเล่เนี่ยบริหารบีเล่เฮาส์เนี่ยก็คือเด็กๆเหล่านี้ อาจารย์บีเล่เนี่ยก็จะส่งเพื่อที่จะมาเข้าเรียนที่โรงเรียนของเรา เราก็จัดการศึกษาไปตามปกติก็คือทั้งตั้งแต่ประถมวัยประถมศึกษาแล้วก็ชั้นมัธยม
แล้วน้องเมย์อยู่ที่นี่มากี่ปีแล้ว
8 ปีจะ9 ปีแล้วค่ะ
อยู่ตั้งแต่ตอน
ตั้งแต่
ไหน
ตั้งแต่เด็กค่ะ ตั้งแต่อยู่อนุบาลนะ ตอนนี้ก็อยู่ม.3 แล้ว ที่นี่สอนให้แบบอยู่ร่วมกันทำให้รู้ว่าแบบ อยู่ด้วยกันต้องอยู่ยังไง ต้องช่วยเหลือกัน อาจารย์เขามีความอดทนมากค่ะ บางทีถึงจะดื้อแค่ไหนเขาแบบต้องอดทน เขาจะแบบไม่ให้เราเห็นถึง เวลาเขาท้อเขาก็จะไม่ให้เราเห็นนะ เขาทำทุกอย่าง เขายิ้มตลอดค่ะ เขาอยากให้เราอยู่สุขสบายค่ะ ไม่ต้อง ลำบากค่ะเหมือนพ่อแม่แบบนี้ แบบถ้าจบไป เขาอยากให้พวกหนูแบบเป็นครูเป็น ได้มีอนาคตค่ะ
ดูก็ชอลีเจ้ามูโตโยบาคอโพล บาโซเย
เรื่องราวของบีเล่เฮาส์คงคล้ายคลึงกับอีกหลายพื้นที่
ตาสมูอาเล
ที่ไม่ได้รับโอกาสมากพอกับสิ่งที่พวกเขาควรได้รับ
จาฮโก
ต้องดิ้นรน
จาดูโซ
ต้องต่อสู้เพื่ออนาคตของพวกเขาเอง
จาจาเยเลเยเมญ
บีเล่เป็นเพียงชายคนหนึ่งที่เขาไม่ได้รับโอกาสมากพอเช่นกัน
เยทีบาเย
ร่างกายที่พิการ แต่เขาไม่เคยมองตัวเองด้อยความสามารถกว่าคนอื่นเลย
เมทีเตพาเกอ กสว
ด้วยหัวใจที่สู้ของเขาเป็นแรงผลักดันที่ดีที่ทำให้เขาเล็งเห็นเรื่องการศึกษา
เลจาคูโพ อีโนสุทเวตโก
ที่จะยกระดับเด็กซึ่งไร้โอกาส ให้มีอนาคตที่ดี
ตาสมูปล
เพื่อครอบครัวและสังคมที่เขาต้องดำเนินต่อไป
มาโลสุอามาลี
ทั้งหมดที่บีเล่ได้ทำจนเกิดมาเป็นบีเล่เฮาส์ในปัจจุบันนี้ เด็กๆได้รับการบ่มเพาะจนเติบโตอย่างแข็งแกร่ง
จาโบยาสกี กับเลตากี
แม้จะเป็นเพียงเด็กกลุ่มน้อยๆแต่มันทรงคุณค่า
สครีกสี ส เคสุเย กที
และเป็นแบบอย่างที่ดีจริงเลยครับ
ทำไมพี่บิเล่ถึงอยากให้เด็กพวกเนี้ยได้ไปเรียนที่โรงเรียน
อือฮึ อืม
ปกติ
อือฮึ
เพราะ
ก็พี่อยากให้เด็กไปเรียนก็เดี๋ยวไปเอดลาวติกูตาบวิซีตาสิญญาลาอลูดูปุยดูลาวติกูนะ
เพื่อให้เด็กจะได้มีโอกาสอะค่ะโอกาสในการศึกษาเพราะถ้าศึกษาเราได้เรียนแล้วเด็กจะมีโอกาสในการที่จะทำอาชีพต่อ
จุดมุ่งหมายของอาจารย์อยากเห็นอะไรครับ
อ๋ออยากเห็นที่เด็กเนี่ยก็เป็นอนาคตดี ก็เป็นคนช่วยเหลือคนอื่นอย่างนี้พี่อยากได้นี่
แล้วเวลาเด็กพวกเขาได้มีโอกาสได้ไปเรียนที่โรงเรียน
อือฮึ
แล้วเขาได้มีความรู้แล้วก็จบออกมาเนี่ยความรู้สึกของพี่บิเล่เป็นยังไง
อืมดีเลย <laughs> ก็รู้สึก ภาคอื่นยังมองเอ่ยยังไง
ก็เหมือนแบบรู้สึกแบบภูมิใจอะค่ะ
อืมภูมิใจเลย
รู้สึกดีใจมากๆที่เด็กจบ
เออ ภูมิใจ
การที่มีหอพักอันนี้ให้เด็กใช่ไหมคะคือการสร้าง โอกาสให้กับเด็กเหล่านี้และเด็กเหล่านี้ค่ะจะเป็นคนที่จะไปพัฒนา จะเป็นเด็กที่จะไปพัฒนาชุมชนในอนาคตอะค่ะ ถ้าเด็กเหล่านี้เขาไม่ได้รับการศึกษาหรือว่าโอกาสที่ดีใช่ไหมคะเขาก็ไม่สามารถที่จะแบบ มีทุนในตรงนี้ค่ะ ไปพัฒนาชุมชนหรือว่า ครอบครัวหรือว่าคนรอบข้างของเขาอะค่ะ ซึ่ง เด็กเหล่านี้หนูคิดว่าอาจจะไม่ใช่ทุกคนเด็กทุกคนที่จะสามารถเป็นประโยชน์ให้กับคนอื่นหมดใช่ไหมคะแต่อย่างน้อยเขาก็จะ ยังมีส่วนน้อยของเขาตรงนี้ประมาณ 3-4 คนที่แบบว่าสามารถไป พัฒนาส่วนอื่นๆของชุมชนหรือว่าที่อื่นได้ค่ะ
ที่นี่เป็นครอบครัวหนึ่ง เป็นครอบครัว ทำให้รู้ว่าการอยู่ร่วมกัน ต้องอยู่ยังไง เวลา รู้สึกท้อก็จะมีเด็กๆมาปลอบใจ ให้กำลังใจ
แนวทางของ บีเล่ย์เฮาส์ เองเนี่ยเป็นประโยชน์กับการที่จะดูแลสังคมในชุมชนเล็กๆของเรานะครับ เพราะว่า บีเล่ย์เฮาส์ เนี่ยเขาก็มีกฎมีระเบียบมีข้อปฏิบัติใน บีเล่ย์เฮาส์ เองทำให้เด็กๆเหล่านี้ มีทักษะมีประสบการณ์ แล้วก็มีความรู้รวมทั้งมีแนวคิดมีทัศนคติที่จะ ช่วยเหลือตัวเอง แล้วจากนั้นเนี่ยเด็กๆเหล่านี้คิดว่าจะเป็นกำลังที่สำคัญที่จะไปพัฒนาสังคม เนื่องจากว่าเขาได้รับแนวคิดที่ดีๆจากบีเล่ย์เฮาส์ไป แล้วเด็กที่บีเล่ย์เฮาส์เนี่ยอาจารย์บีเล่เนี่ยก็จะฝึกทักษะประสบการณ์และ หล่อหลอมกล่อมเกลาให้เขาเป็นเด็กที่ เรียนดี แล้วก็มี คุณภาพชีวิตที่ดีขึ้น แล้วก็มีคุณธรรมจริยธรรมที่ดีเนี่ยผมคิดว่าเนี่ยเป็นส่วนสำคัญที่จะเสริมกิจกรรมต่างๆของเรียนเราเนี่ย ให้บรรลุเป้าหมายของสถานศึกษาโรงเรียนบ้านตะโกล่าง ซึ่งบีเล่ย์เฮาส์เนี่ยก็ได้ประสานกับทางโรงเรียนอย่างใกล้ชิดตลอดมาในทุกๆกิจกรรมครับ
บีเล่เฮาส์เปรียบเสมือนแหล่งบ่มเพาะคน ไม่เพียงแต่เด็กกลุ่มนี้จะมีอนาคตที่ดีเท่านั้นนะครับ พวกเขายังจะเป็นประโยชน์ต่อสังคมต่อไปอย่างแน่นอนครับ